ยามมันนอนอย่างที่มันก็ไปนอนหลังใต้เลยกินไปได้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจเค เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม
วัวหลอกเลย
ผลงานสังข์ทองนะครับนี่ ผลงานฝังไอ้สังข์ทองครับ ตัวผู้ครับ เนื้อหนังครับ
สนผู้งามเขามาเขาก็นั่ง
อันนี้อันนี้แล้วแม่มัน
สุด
ด้วยแม่ตัวเล็กนะ
เออนะยำมันจะตายอีกแล้วไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ดูครับ
บทสนแม่มันก็บทสนครับนับกันแล้วบทสนของว่าอย่างนี้
โอ้สวยๆครับ
ไปเช็คลูกผมบเรือแล้ว
ตัว เล็กที่หันหน้าวันนี้ก็ ท้องจิมมี่ครับของหมอปลั๊กฟาร์ม ก็ตัวหลังก็ผสม
อยู่ไปเบิ้งอยู่เขาเขาเอาไปเอาอย่างนั้น
เค เอฟ เค เอฟ หกแปด
เอง
ครับ เค เอฟ หกแปด
มาฟัง
สามมกรานะครับ
ผมลงกันผมเช็ค
ตัวนี้เขามาขอซื้อแล้วครับยังไม่ปล่อยนะครับ
เห็นคุณนี่
เออหัวแดงๆราคาแรงมากครับทุกวันนี้ครับ
แรง
แรง
แรงมากครับ ดูครับ
ผมไปหาซื้อมันนี่ลูกมันตัวนี้ขายไปแล้วมันคุณแล้ว
ท้องจิมมี่นะครับพี่น้องครับนี่ครับ
เขาห้าหมื่นห้า จะขายลูกมัน
ดูเนื้อหนังครับผมว่าเนื้อแน่นๆแน่นอนครับ
คือเข้า คิดหมื่นสาม
กี่เดือนนั่นวะเนี่ย
แปด
เดือนแน่นมึงพ่อมันเลยนะ
มันทูบตัวครับเพิ่งส่วนเขามัน ตะกี้นี่ปันมูลส่วนเขามันเจ็บอยู่ตรงใจนี่ไปแข่งจับมันทูบ
อ๋อ
ไอตัวนี้ผมเป็นเป็นนั่นเป็นโรค ซี วาย นะ
เนาะสั้นเลยนะ
ซีโรค ซี วาย ศูนย์เก้าหก
หนังมักหนัง
ไอตัวนี้เอามาเท่าไหร่นะ
สุดเตี้ยเนี่ยเอามาตะกี้ผมมาห้าหมื่นกว่า
ตัวเดียวนะ
แม่ลูกเอามา
อ๋อ
ขายไปแล้ว
ลูกไปแล้วเหลือแต่แม่
เสือจนมาทับไม่ ทับยังไงก็บติดไปทับสักทองเธอเดียวว่าอยู่คิงนี่ <laughs>
<laughs>
บอกไปเท่าอยู่บนดาวมันทับเลยคุณนะ
นี่ โลกสังข์ทองนะครับ
เขาดินใต้อยู่ซอยเลยครับ
อยู่ จะไปทางไหน
ไปพี่แล้วครับเลาะโค้งขึ้นไปแล้วก็ไปทางเกวียนนะ
ไปทางเกียนเออใช่ไหม
เออไปทางบ้านถกเกอึ้งนะ
เออเอาทางนี้ไปบ้านทะเลอื่นใช่ไหม
แม่นครับ
ไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปทางเรียนไม่ได้ไปตรงเนาะ
โอ้ขึ้นขึ้นทางเกวียนเลยเลี้ยวซ้ายเลย
เออเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เป็น ไปเรื่อยๆจนสุดสุดเจอทางคอนกรีตแล้วก็เลี้ยว แล้วก็บ้าน
ของนี้มีแต่วัวแดงครับสวยๆทั้งนั้นครับนี่
หลังที่ สองบ้านเจหลังที่สาม
ไปถึงวัดโรงเรียนบ่
เออนั่นแหละ
แม่นบ่ครับ
ใกล้จะนั่นแหละ
ที่มันโคกงัวข้างหลัง
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
เออนั่นแหละ
ที่คอยเห็นบ้านคนไทย
ให้กับช่องเจ เค เกษตรฟาร์มเลยครับ
แม่นบ่
เออตรงข้ามกับบ้านของไทยนั่นแหละ ตรงข้ามกัน
เขาไปเลาะโรงเรียนเลยนะ
เออ ถ้าไปทางนี้อย่างที่ผมบอกอะไปทางนี้
แม่นแม่นครับมีอันอันขึ้นขึ้นทางเปลี่ยนไปนี่เนาะ
อืม
มีรัดทางเปลี่ยนมันบอกมันที่มีทางไปอย่างที่เนาะ
อืม
มันจะไปบ้านดอกเตอึ้งเนาะ
อืม
เขาเลี้ยวมานี่
มานี่
แล้วมันจะมีทางมาที่อีก
เออ
แล้วก็เลี้ยวมานี่บอกครับ
อ่า ประมาณบ้านหลัง หลังสุดท้ายก่อนถึงโรงเรียนนะ
อ๋อ
ก่อน นั่นแหละ
มีเคาะข้างหลังนะบ่วะเคาะ
เออนั่นแหละ แต่นั่นแหละ บอกบ้านตาสีบ้านตาสี
เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งดูเพราะว่า
เย็นๆไปดูเลยเพราะว่าวัวมันอยู่ในคอกเพราะว่า ไอตอนอย่างเงี้ยแกมีแกเอาไปมัดไว้
ครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ
เพิ่นโตได้อยู่
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไป